ว่าแต่เธอชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อว่า
เอาอยู่สาขาเดิมไหมเหมือนคนคุ้นหน้าเลย
ใช่ใช่เธอชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อโอเว่น
หรอ
หอพักอยู่ทางนี้เหรอ
ใช่ทางนี้อ่ะงั้นเราไปเก็บของกันนะเจอกันพรุ่งนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย ว้า เรามีอะไรจะคุยด้วยอ่ะ
อะไรเหรอ
เราชอบวานะ
บ้าพูดอะไรเนี่ย
เอ้ยเราพูดจริงๆนะ
ไปแล้ว
วาเป็นแฟนกันนะ
เออ
อุ้ยฟังชนะสิบทิศเหรอได้มาจากไหนอ่ะ
ว่าอยากได้ไหม
อยากได้นี่มันรุ่นผู้ชนะสิบทิศนี่
ในรุ่นนี้ limited ด้วยนะดูดิมีลายเซ็นด้วยราคาน่าจะแรงน่าดู
ฉันซื้อให้เขาหน่อยว่าอยากได้ แจงแกซื้อมาจากที่ไหนหรอ
เธอซื้อได้เหรอ
มันจะสักเท่าไหร่กันเชียว
ก็คนมีระดับเขาใช้กันนะ กว่าจะจองได้ก็นานอยู่นะ แต่ถ้าแลกกับโอเว่นน่ะก็ยังพอได้อยู่
ฉันก็มีเหมือนกันจ้ะของฉันเป็นรุ่นความรักฉันได้มาก็เลยมีความรักดีๆแบบนี้ไง
หรอแต่เราความสำเร็จนะทุกประการจ้ะ เผลอๆนะคนนั้นอ่ะอาจจะเป็นของเราในไม่ช้าก็ได้
ฝันเฟื่องจ้ะ
ใจเย็นใจเย็น
ดูมันพูดดิ วันนี้วิชาจูมงเขาชอบมากเลยอะแต่ตอนนี้เขาหิวอะไปกินบิงซูกันปะ
ได้ดิเดี๋ยวเขาเลี้ยง
เย้
อยากกินบิงซูอ่ะ จะกินไหมอ่ะก็กินนะแต่ว่าแบบ นั่งข้างๆเขาได้ปะไม่เอาถ้าจะกินอ่ะนั่งแยกโต๊ะดีกว่าไม่อยากไปเป็นกอขอคอหรอแต่ว่าอยากกินด้วยนี่ก็เพื่อนกันปะเฮ้ยไม่ได้ดิโอ้ยไปแย่งแฟนเพื่อนไม่ได้
ไม่ได้แย่งไม่ได้ไม่ได้แย่งหรอกจ้ะ
อืมทำตัว
ไปเราไปกินเรากินไหม
โอ้
เป็นไงดีอะไปดีจ้ะ อ้าวกินอะไรกันอ่ะสั่งหรือยัง
นี่มึงจะไปนั่งข้างแฟนเขาทำไม ว่าไปนั่ง มานั่งกับค่ะมานั่งกับกูค่ะ
นั่งฝั่งนี้ สั่งอะไรเพิ่มกันไหมอ่ะ
มึงแฟนเพื่อน เนาะไม่ได้จ้าไม่ต้องจริตเยอะ
ไม่ต้องก็ได้นะมีตังค์
หรอนี่ก็มีตังค์
แรงมาก คือมึงเพื่อนกันเนาะ
อืมโอเค
อันนี้แฟนเพื่อนไม่ได้จ้า
มึงก็เพื่อนนะ
ไม่ได้จ้า
เพื่อนอะไรหรอ
ของเพื่อนของเพื่อน
นี่ก็เพื่อน
แต่แฟนฉัน
ของเพื่อน
โอเค
อันนี้หวานพอไหมอ่ะ
จะหวานไม่เท่าคู่เราก็ได้
มันต้องหวานกันขนาดนี้เหรอ
แน่นอนจ้ะ แต่จะว่าไปก็น่ากินดีนะ
เดี๋ยวสั่ง อืมก็น่ากินสั่งไหม โอ้ยอยากกินอะไรนะเดี๋ยวเขาเลี้ยง
เอาเลย
พอดีว่ามีเงินอ่ะ เอาไว้กินข้าวนะ
เสลดเยอะจริงๆจ้า
แน่นอน
ว้าเยอะขนาดนี้เราได้ค่าข้าวแล้วแหละ
ดีจังเลยเนาะ
เป็นไงล่ะสมน้ำหน้าจ้ะ
กินแกก็เลิกได้
มันเนาะ
แน่นอน
จ้า เอาที่สบายใจเนาะ ไปทำไมเขาขนาดนี้แหละ
บ๊ายบายจ้า
เพิ่มกับผู้ชายคนนั้นคือต้องมาจับผมที่เรา
มึงแต่ใดๆก็คือมันเป็นของเพื่อนไง
ก็แค่เพื่อนก็ว่ามันไม่ต้องเดินมาแกะ
แต่กูถามจริงนะเมื่อกี้มึงให้เงินเขาไปมึงไม่เสียมึงไม่เสียดายบ้างหรอ
ไม่ยังไม่เสียดายเรื่องติดบ้านไปด้วย
มึงน่าจะเก็บเงินไว้อัพสมองตัวเองบ้างเลยมึง
ไปเลยเดี๋ยวนี้
ไป
แต่ไม่ว่าเลยครับเราด้วย เหมือนฝนจะตกเลยวะเรารีบกลับบ้านกันเถอะ
在夏日炙热的日子里，空气弥漫着温暖的拥抱，
โอ้เราเล่นอ่ะคืนคืน
阳光洒在大地上，夏日的气息，甜美的声音。
เฮ้ยเว้นกูว่าแจงชอบมึงว่ะเฮ้ยแต่เราก็เพื่อนกันเฮ้ยกูเป็นเสือผู้หญิงกูมองออกกูก็ลองขอตังค์สิ เออว่ะเออนั่นแหละ
สำหรับวันนี้ก็ขอยุติการบรรยายไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่อีกครั้งในคาบหน้า ขอให้ทุกๆท่านเดินทางกลับบ้านกับที่พักโดยสวัสดิภาพนอนหลับฝันดีทุกท่านสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
เดินออกมาแล้ว
พ่อพ่อแล้วกูสัตยายเอามึงตอบมึงพ่อ
ไม่แล้วแล้วกูดูของคนอื่นอ่ะเขาตอบไม่เหมือนกูเลย
ไม่เหมือนกัน
เออพวกมึงวันเนี้ยมันเป็นวันเกิดกูนะเดี๋ยวจะกูจะชวนพวกมึงไปร้านเหล้าไปปะ
ฮัลโหลไปดิ ฮัลโหลค่ะ อ๋อต้องต้องวันนี้เลยเหรอคะ อ๋อได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวหนูจะรีบไปเลยค่ะโอเคค่ะ
คุณจะไปไหน จะไปไหน
ฉันจะไปกับแม่ปะ
ไม่แน่ใจนะ
ฉันจะไปเที่ยวกับแม่
ไม่เชื่อ
จริง
กับแม่จริง
จริง จริงมึงเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูอวยพรทีหลัง
โอ้เดี๋ยวแล้วปีนี้ขาดมึงไม่ได้นะ
ไม่เป็นไรปีหน้ามีมึงเดี๋ยวเดี๋ยวกูมาอวยพรทีหลังโอเคปะกูไม่ได้ทิ้งนะเดี๋ยวกูรีบไป
เอ้าจริงอ่ะแล้ว
บ๊าย
มันทิ้งกูไปแล้วอ่ะแล้วมึงจะไปไหม
ไปสิ
แน่นะ
เออไปไปดีป่ะ
ตีขึ้นนอนไม่ได้นอนค่ะจบ
ชุดนี้แหละ เอ้าอันนี้อยู่เหรอ อันนี้เอ้าอันไม่เข้าก่อนก็ได้รอมาแล้วกัน
ไม่มองไม่ตอบว่ะเฮ้ยไอ้ยังไม่มาเหรอ
ยังยังเฮ้ยเข้ามาก่อนเลย ควร
เฮ้ยรู้หนูกำลังกินเสร็จแล้ว
ได้
จัดไป
เออแต่แต่ละทีนี้โหรีบกินข้าวเรา
ชนชนชน
เออ
เดี๋ยวไม่เหนียว ฮัลโหลเบบีไปไหนมา
ร้านเนี่ย
อยู่กับผู้ชาย
แล้วแก้วเลยหมดด้วยนะ
เสียตังค์มาเยอะนะ
เออโอ้โห
เด็กมัน
ได้ทุนเหรอมา
ไหวปะเนี่ย
ไม่เริ่มเมาแล้วเหรอมา
เฮ้ยมึงไหวปะเนี่ยเพื่อน
เออไม่ไหวแล้วอ่ะ
ไม่ไหวเหมือนกันว่ะ
เฮ้ยมึงกระจอกว่ะ
อืม
มึงไหวมึงนอนนี่เลย
เยอะกว่าเพื่อนนะ
ถ้ามึงไม่ไหวมึงนอนนี่ก่อนก็ได้เดี๋ยวกูกลับมาไปต่อ
เออมึงไปต่อเพื่อนเลย
เอองั้นกูนอนเนี่ย
เออแล้วมึงนอนนี่เลย
ไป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 กลับกลับกลับไปเดี๋ยวกูเก็บเองไป
ไปไปเดี๋ยวเราไปนอนเดี๋ยวเราไปต่อกัน
มามาไปส่งพวกมันด้วยดิ
เฮ้ย อยากเห็นคนไทยกินได้
เออ ไปไปนอนไปเดี๋ยวกูเก็บของเอง
ไปไปไปมึงเก็บไปก็เหมือนแล้วเนี่ย
ขอโทษ มึงไหวนะมึงอยู่ห้องนะ
เออ
เออมึงไม่ต้องล็อกห้องนะเดี๋ยวกูมา โอเคมึงคุยกับกูมึงคุยกับกูเนี่ยเพื่อน
เออ
เออไป
เพื่อนเดี๋ยวอยู่
เออกูไปแล้วนะขึ้นไปนอนบนเตียงนะ
อืม
เสร็จแน่เว้ย ผู้ชายโกนซะด้วยโอ้ต้องจัดซะหน่อยแหละ
โอ้โห
โอเว่น
ใครวะ
โอเว่น
เฮ้ย
โอเว่น
ใครวะไอ้เรื่องเมา
เขาเอง
ว้าเหรอ
อืม
เฮ้ยตอนนี้ไม่ถึงเวลาเลยไป โอ้ย เออก็ขอโทษนะ
มันขั้นไหนกันแล้ววะเนี่ย วาต้องเห็น
กี่โมงแล้ววะเนี่ย เฮ้ยใครวะเฮ้ยว้าเหรอ เฮ้ยแจง
เฮ้ยมึงทำอะไรข้า
เฮ้ย เว้นเมาอ่ะ
มึงก็มองเหมือนกัน
เฮ้ยเว้นทำอะไรแจงอ่ะ
มึงทำหัว มึงทำอะไรกูอ่ะ
เว้นทำอะไรแจงอ่ะ
ไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยทำไมช่วยขา
มึงทำอะไรกูอ่ะเมื่อคืนอ่ะ
เว้นเมาอ่ะ
มึงก็ไม่ทำอะไรข้าเมื่อคืนอ่ะ
เว้นก็เมาอ่ะ
ทำไมเสื้อผ้ามันหลุดมือขนาดเนี้ย
ทำอะไรอ่ะ
จำไม่ได้เหรอ
เออว่าเมื่อคืนเรา
เออเองจะพูดอีกเหรอ
เฮ้ย เว้นทำแบบนั้นได้ไงอ่ะ
ไม่ต้องรับผิดชอบแจงนะเว้ย ไม่เก็บให้เรียบร้อยเลยนะโอ้ยข้าไม่ไหวแล้ว
เอ้ยจะไปไหนอ่ะ
ทำอะไรไว้อะนึก
เอ้ย ทำอะไรลงไปวะ
แจงกูขอคุยด้วยหน่อยดิ
อะไร
กับโอเว่นนี่ยังไง
ก็อยากได้อ่ะ
แต่นั่นแฟนกูนะเว้ย
ทำไมอ่ะ
มันก็รู้ว่ากูคบกันมานานแล้วอะ
หรอก็เขาเล่นนะกูอ่ะ
หรอตอนไหน
ตอน อยากเห็นปะ
แล้วตอนคืนนั้นอะมันยังไงมันเกิดน้ำอะ
ไม่รู้สิ ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นอ่ะแต่อยากรู้ปะ คือมันผ่านมาเดือนนึงแล้วอะ
มึงทำอย่างนี้ได้ไงวะ
แล้วทำไมอ่ะก็แค่ผู้ชายคนเดียวของไม่ได้
นั่นแฟนกูนะเว้ย
แล้วยังไงอ่ะก็อยากได้อ่ะ
มึงไม่อายบ้างเหรอ
แล้วทำไมมันอายมันอายแค่ผู้ชายคนเดียวไม่ได้หรอแล้วยังไง
แฟนกูปะ
เราก็แค่ผู้ชายคนเดียวให้เพื่อนไม่ได้หรอแค่นี้เองอะฮะ
เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทะเลาะกันทำไมสองคนเนี่ย
ก็วันที่มึงทำกูท้องไง
เฮ้ยตอนไหน
อย่าบอกนะว่าคืนมันเกิดน้ำอ่ะ
ใช่
มึงอยากได้มากใช่ปะ
อยากได้
มึงเอาไป
แน่นอน
ว้า
แล้วแกจะไม่รับผิดชอบลูกของเราเหรอ
แล้วเราจะรู้ไงว่าเป็นลูกของเรา
ก็ทำอะไรก็รู้อยู่แก่ใจปะวะ จำไม่ได้หรือไง
งั้นเราขอไปเจอกับว้าก่อน
เออนั่นก็รีบไปเลย
ว้า ว้า เฮ้ยว้าเราขอโทษว้างั้นเราขอรับผิดชอบเด็กก่อนแล้วกัน
เออแล้วมึงก็ไม่ต้องมายุ่งกับกูอีก
แต่เรายังรักว้าอยู่นะ
วะ
อะไรวะ กูมีอะไรจะให้ดู แต่มึงสัญญาก่อนว่ามึงจะไม่โวยวาย
เออ กูอยากรู้แล้วเนี่ย
มึงจำคืนนั้นได้ไหมงานวันเกิดกู เว้นมานอนห้องกูแต่กูกับหมากลับไปต่อ แล้วกูไม่รู้ว่าแจงอยู่ในห้องตั้งแต่เมื่อไหร่
เดี๋ยวกูมา
เอ้าไปไหน กูบอกว่าไม่โวยวายมึงไปเลย
หงเบงผู้ชนะสิทธิพิษขาลูกขอร้องเถอะค่ะ ตอนเนี้ย ลูกอยากหาเงินไปให้ผู้ชาย ขอให้ลูกมีเงินเยอะๆ เพื่อที่จะเปย์ผู้ชายคนนี้นะคะ โอมามะยะจอมยุทธ จูมง ประสบความสำเร็จทุกประการสาธุ
แต่เรามีเรื่องต้องคุยกัน
อะไร คุยอะไรอีกอะ
เรื่องคืนนั้น
ขึ้นไหน
ลูกมันยังไง
ยังไงอะก็บอกไปแล้วนี่
อยากได้มากใช่ปะ
อยากได้ก็ให้ดูไปแล้วว่าฉันท้องกับโอเว่น
ตังค์ไม่พออีกเหรอ
อุ๊ย ทางอะไรทางอะไรก่อนอย่างเธออะเลี้ยงดูแลเขาไม่ได้หรอก ฉันต่างหากมีเงินเยอะ เลี้ยงเขาได้ตลอดชีวิตจ้ะ
กูก็จน
ก็คนหนึ่งมึงมาจนไงไม่ไหว
ไหนๆมันก็ตายกูขอแล้วกัน
ว้า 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 เฮ้ยตายปะวะ แจ๊ค แจ๊ค ฮัลโหลค่ะรถโรงพยาบาลใช่ไหมคะ ค่ะ ตอนนี้เพื่อนเกิดอุบัติเหตุค่ะ ค่ะ เดี๋ยวส่ง location ไปให้นะคะ ค่ะค่ะ พวกมึง คือว่า ว่า ว่ามันฆ่าแจงว่ามันฆ่าแจงแล้ว
ไปไป
เออ
เฮีย ใครทำอ่ะ
กูเห็น ไอ้วาวิ่งไปไหนไม่รู้อะกูเรียกก็ไม่หัน
โอ้ยทำไมวันนี้ขายพระไม่ดีเลยเนี่ยลูกค้าเป็นยังไง
มึงกินข้าวดิ กินข้าวเสร็จเรียกลูกค้า
เออต้องไปซื้อข้าวมากินละ
เออ มันเดี๋ยวมันก็มีคนมาขาย เดี๋ยวก็รับซื้อขายมา สนใจองค์ไหนเลือกดูได้เลยนะคะ
วันนี้มีเอาพระมาให้ดูอ่ะ เนี่ย ได้ราคาเท่าไหร่
อ่ะเดี๋ยวขอดูอันนี้ก่อนนะ ได้มายังไงเนี่ยไปเอามาจากวัดเลยเหรอ หรือว่า
ใช่ไปเอาจากวัด
ขโมยใครมาเนี่ย
บ้า
เอออันนี้ได้อยู่
อันนี้ล่ะสองอันนี้ล่ะ
เดี๋ยวค่อยคุยราคา ไม่ได้มายังไงเนี่ย
อ๋อฉันซื้อมา
เดี๋ยวเดี๋ยวขอปรึกษากับผู้ขาก่อน
ใช่ค่ะ
โอเค มันของแท้นะมึงผู้ชนะสิบทิศอะที่ที่กูเห็นห้าแสนในตลาดแต่เนี่ยเกี่ยวกับความรักอะมันแค่สี่พันเพราะฉะนั้น กดราคามันมันสองแสนมันไม่รู้หรอกมันรู้เงินกูรู้มาแล้วมันไม่พูดไม่จาอะไรเลยมันขายอย่างเดียวเลย
ได้ได้
ได้นะสักสองแสนนะไป
ขายเลยดิ
ได้เท่าไหร่
เออได้สองแสนอ่ะขายไหม
อืมอันเนี้ยรวมเลยเอาเอาหมดเนี้ยหมดเนี้ย สองแสนห้า
เอาไหมล่ะ
ฉันขอขายแค่สองอย่าง ได้เท่าไหร่
อันเนี้ยตามตลาดอ่ะสี่พันได้ไหมไหวไหม
อันนั้นล่ะไหว
อ่ะอันเนี้ย ห้าพัน
ห้าพันเองเหรอ
ใช่
ก็ได้เอามา
เก้าพันนะ
โอเค
แล้วเหลือแปดพันห้าได้ไหมตังค์ไม่พอ
ได้ไม่ได้
เก้าพันโอนเพื่อน
ได้ได้สลิปอ่ะ
เอาละ
ขอบคุณนะ
มันมาแปลกๆนะเออแปลก
เออกูว่ามึงไปมอบตัวเหอะเดี๋ยวเขาจะมาลากคอมึง
เออกูกำลังจะไปนี่แหละ
โอเค ตามนั้น
เรา นำหมายศาลมาจับคุณคุณชื่อวาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เรามีพยานหลักฐานตามสมควรและได้นำหมายจับของศาลมาจับคุณในความผิดฐานทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ยอม ไปกับเราซะโดยดีนะครับ ขอบคุณมากครับเจ้าหน้าที่ ไป
ผิดดีเข้าใจไหมว่าเราขอโทษ เรารู้ความจริงหมดแล้ว แจงวันที่จดกดโควิดมาหลอกเราเราขอ
เราก็รู้แล้วเหมือนกัน โอ้ยจะรอเราไหม
เพื่อนจะรอวาตลอด
แต่เราไม่รู้นะว่าเราจะติดนานแค่ไหน
นานแค่ไหนเพื่อนจะรอ
จริงนะ
จริง
นักโทษวาหมดเวลาเยี่ยมแล้ว
เราต้องไปแล้ว
วาเพื่อนจะรอนะ วาเป็นแฟนกันนะ
ขอทั้งสองจงประคองมั่นในรัก อุปสรรคอย่ายอมแพ้ร่วมแก้ไข มีปัญหาน้อยนิดคิดอภัย ขอจงก้าวต่อไปให้พร้อมกัน ขอให้รวยล้นฟ้ากว่าเศรษฐี ขอให้มีบุตรได้ดังใจหวัง ประสบการณ์งานก้าวหน้าพรั่งพร้อมกัน ขอทั้งสองจงสุขสันต์วันวิวาห์ครูขอยินดีกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วยนะ ขอให้รักกันอย่างยั่งยืนนะครับ มีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองเอามาให้ครูอุ้มไวๆนะ
เอาตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้มันไม่ทันได้อะ
แต่นั่นปวด
เนี่ยสองคนมันเกิดอะไรขึ้น
ก็มันทำกูท้องไง
พี่จะไม่ได้พูดแล้ว
ก็คือวันที่มึงทำ
สองหนึ่ง
แกจะไม่รับผิดชอบเราเหรอ
เฮ้ย
แกจะไม่รับผิดชอบเราเหรอ
งั้นเราขอไปเคลียร์กับสิ่งที่เราทำลงไป
เราจะเป็นนักโทษหนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะ
อยากได้อ่ะนี่มันรุ่นผู้ชนะสิบทิปนี่
ว่าอยากได้ไหม เอาเยอะเลย
How to การกินเบียร์ สองหนึ่ง
เฮ้ยยังไม่ถึง
ตั้งใจอยู่
ว่าต้องใช้อันนั้นอะแว่นอะยังเหมือน
ตบเลยหยำหัวเลย ทำไม อะไรนะช็อตไหนนะ แล้วแล้วยังไงต่อไอ้วายลืมตบอีกแล้ว
ไหนก็ตาย
ทางลง
เราใส่ชุดสูทอยู่
ว้าว
สูทอยู่กับแจงอ่ะ
ว้าวเจ้าบ่าวค่ะ สวัสดีค่ะ ว้าว เป็นอะไรคะในงานวันนี้
อ๋อมาอวยพรคู่บ่าวสาวครับ
ค่ะ
ให้พรให้โอวาทในการครองรักครองเรือน
ค่ะ คุณเป็นใครเอ้ย แดงอย่างเหมือนเออเอ้ยเกินไปอะ
เรามาถ่ายรูปกันดีกว่าไปเรามาถ่ายรูปกันดีกว่า
ถ่ายรูป
<laughs>